เฉลยข้อสอบ NT ปี 2562 นะคะ ตอนที่ 1 มีทั้งหมด 27 ข้อค่ะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ ครูพานักเรียนไปสวนสัตว์ ไปดูช้างนะคะ มีป้ายบอกชื่อและน้ำหนักของช้างดังภาพนะคะ พลายทองหนัก 3,870 กิโลกรัม พังแก้วหนัก 1,970 กิโลกรัม พลายเงินหนัก 865 กิโลกรัม พังมะลิหนัก 3,780 กิโลกรัม จากข้อมูลข้อใดถูกต้อง นักเรียนดูในตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกจะกล่าวถึงน้ำหนักของช้างทั้ง 4 เชือกนะคะ ดังนั้นเราจะเรียงน้ำหนักของช้างจากมากไปน้อยก่อนนะคะ น้ำหนักที่มากที่สุดนะคะก็คือ 3,870 ซึ่งเป็นน้ำหนักของพลายทองนะคะ ต่อไปค่ะ 3,780 เป็นน้ำหนักของพังมะลิ และลำดับที่ 3 นะคะ คือ 1,970 เป็นน้ำหนักของพังแก้ว และน้อยที่สุดนะคะ 865 เป็นน้ำหนักของพลายเงิน มาดูตัวเลือกนะคะ ข้อใดถูกต้อง ข้อที่ 1 พังมะลิมีน้ำหนักตัวมากที่สุด มากที่สุดนะคะ ก็คือพลายทองนะคะ ดังนั้นข้อที่ 1 ผิดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 พลายทองมีน้ำหนักตัวมากเป็นลำดับที่ 2 พลายทองมีน้ำหนักตัวเป็นลำดับที่ 1 นะคะ ดังนั้นข้อที่ 2 ก็ผิด ข้อที่ 3 ค่ะ พังแก้วมีน้ำหนักตัวมากเป็นลำดับที่ 3 ลำดับที่ 1 คือพลายทองนะคะ ลำดับที่ 2 พังมะลิ ลำดับที่ 3 พังแก้ว ดังนั้นข้อที่ 3 ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 4 พลายทองมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าพังมะลิ พลายทองมีน้ำหนัก 3,780 ซึ่งมากที่สุดนะคะ ดังนั้นข้อที่ 4 ผิด คำตอบในข้อนี้ก็คือข้อ 3 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ร้านค้าแห่งหนึ่งติดราคาผลไม้ดังนี้ มะม่วงกิโลกรัมละ 35 บาท ส้มกิโลกรัมละ 40 บาท มังคุดกิโลกรัมละ 30 บาท ลำไยกิโลกรัมละ 50 บาท สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ปรีชามีเงิน 100 บาท ซื้อผลไม้ได้ตามข้อใดจึงพอดีกับเงินที่มีนะคะ เราก็จะต้องมาดูนะคะว่าในตัวเลือกแต่ละข้อมีข้อใดที่รวมจำนวนเงินแล้วได้เท่ากับ 100 บาทนะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ มะม่วง 2 กิโลกรัม มังคุด 1 กิโลกรัม มะม่วง 1 กิโลกรัม 35 บาทนะคะ ถ้า 2 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 70 นะคะ รวมกับมังคุด 1 กิโลกรัม คือ 30 บาท เท่ากับ 100 ข้อที่ 2 นะคะ มะม่วง 2 กิโลกรัม คือ 70 บาท ลำไย 1 กิโลกรัม 50 บาท รวมกันแล้วเท่ากับ 120 ข้อที่ 3 มังคุด 2 กิโลกรัม กิโลกรัมเดียว 30 2 กิโลกรัม 60 นะคะ ลำไย 1 กิโลกรัม 50 ได้เท่ากับ 110 ข้อ 4 ส้ม 2 กิโลกรัม 1 กิโลกรัมคือ 40 นะคะ 2 กิโลกรัมเป็น 80 กับมังคุด 1 กิโลกรัม 30 บาท รวมกันเป็น 110 บาท ข้อที่รวมกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 100 ก็คือข้อที่ 1 ดังนั้นคำตอบก็คือข้อที่ 1 นะคะ มะม่วง 2 กิโลกรัม มังคุด 1 กิโลกรัม ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ อ้อกับฝนเล่นเกมหมุนตัวเลข เมื่อโยกคันโยกเพื่อสุ่มตัวเลขได้ผลดังภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าบรรทัดข้างบนนะคะ คือค่าประจำหลักของแต่ละหลัก มีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นนะคะ และมีตัวเลขที่แต่ละคนสุ่มมาได้นะคะ โจทย์บอกว่าแต้มคะแนนรวมเกิน 40,000 มีรางวัลนะคะ มาดูแต้มคะแนนของแต่ละคนนะคะ แต้มคะแนนของอ้อคือ 42,531 แต้มคะแนนของฝนนะคะคือ 35,412 มาดูคำถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ จากข้อมูลข้อใดถูกต้อง มาดูข้อที่ 1 นะคะ อ้อได้แต้มคะแนนรวมทั้งหมด 35,412 คะแนน 35,412 เป็นคะแนนของฝนนะคะ ดังนั้นข้อ 1 ผิด ข้อที่ 2 ค่ะ ฝนได้แต้มคะแนนรวมมากกว่าอ้อ คะแนนรวมของฝนนะคะก็คือ 35,412 และคะแนนรวมของอ้อนะคะคือ 42,531 ซึ่ง 42,412 น้อยกว่า 42,531 นะคะ แต่ในตัวเลือกนี้บอกว่ามากกว่า ดังนั้นข้อ 2 ผิด ข้อที่ 3 ค่ะ ฝนได้รับรางวัล โจทย์บอกว่าแต้มคะแนนรวมกันเกิน 40,000 จะได้รางวัลนะคะ ฝนมีคะแนน 35,412 ซึ่งไม่ถึง 40,000 นะคะ ดังนั้นฝนไม่ได้รับรางวัล ข้อที่ 3 ก็ผิดนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ อ้อได้รับรางวัล คะแนนของอ้อนะคะคือ 42,531 ซึ่งมากกว่า 40,000 ข้อ 4 ถูกนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือข้อ 4 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ มีรายการอาหารและราคาของร้านแห่งหนึ่ง ดังนี้นะคะ มีอาหาร A B C D E F และ G นะคะ ว่านปุ๋ยนิดและจอย เลือกซื้ออาหารและเครื่องดื่มดังนี้นะคะ มีรายการของแต่ละคนมาให้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ จากข้อมูลข้อใดถูกต้อง เราจะต้องหาก่อนนะคะว่า เมนูที่แต่ละคนเลือกมาคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ มาดูคนแรกนะคะ ว่านเลือกซื้อ A และ F A ราคา 50 บาท F ราคา 70 บาทนะคะ รวมเป็น 120 ต่อไปค่ะ ปุ๋ยเลือก C และ G C ราคา 45 บาท G ราคา 40 บาท รวมกันเป็น 85 บาท นิดเลือก B และ E B ราคา 60 บาท E ราคา 30 บาท รวมกันเป็น 90 นะคะ จอยเลือก D และ G D ราคา 55 บาท G ราคา 40 บาท รวมกันเป็น 95 บาทนะคะ มาดูตัวเลือกค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ นิดจ่ายเงินมากกว่าจอย นิดจ่ายเงิน 90 บาทนะคะ ส่วนจอยจ่ายเงิน 95 บาท 90 น้อยกว่า 95 นะคะ ดังนั้นข้อที่ 1 ผิด ข้อที่ 2 ค่ะ ว่านจ่ายเงินน้อยกว่าปุ๋ย ว่านจ่ายเงิน 120 บาท ปุ๋ยจ่ายเงิน 85 บาท 120 มากกว่า 85 แต่ในข้อนี้บอกว่าน้อยกว่านะคะ ดังนั้นข้อ 2 ผิด ข้อที่ 3 ค่ะ ปุ๋ยจ่ายเงินน้อยที่สุด ปุ๋ยจ่ายเงิน 85 บาทนะคะ ซึ่งน้อยที่สุด ดังนั้นข้อนี้ถูก ข้อที่ 4 ค่ะ จอยจ่ายเงินมากที่สุด จำนวนเงินที่มากที่สุดนะคะ คือ 620 ซึ่งเป็นจำนวนเงินของว่านนะคะ แต่ในข้อนี้บอกว่าจอย ดังนั้นข้อ 4 ผิด คำตอบในข้อนี้อยู่ในข้อ 3 นะคะ คือ ปุ๋ยจ่ายเงินน้อยที่สุด ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ มีข้อมูลมาให้นะคะ ปลาราคา 440 บาท กุ้งราคา 580 บาท ปูราคา 620 บาท A M ดำและแดง เลือกซื้ออาหารทะเลจากรายการดังภาพ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ข้อใดถูกต้อง มาดูทีละข้อนะคะ ข้อที่ 1 A ซื้อกุ้งและปูจ่ายเงิน 1,100 บาท เรามาดูนะคะ กุ้งราคา 580 บาท ปูราคา 620 บาท รวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ ดูนะคะ 580 บวก 620 ได้เท่ากับ 1,200 แต่ตัวเลือกบอกว่าเท่ากับ 1,100 ดังนั้นข้อ 1 ผิดนะคะ ข้อที่ 2 M ซื้อปลาและกุ้งจ่าย 1,200 บาท ปลาราคา 440 บาทนะคะ กุ้งราคา 580 บาท นำมาบวกกันนะคะ ได้ 1,020 แต่ในตัวเลือกบอกว่าเท่ากับ 1,200 ดังนั้นข้อ 2 ผิดนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ดำมีเงิน 1,000 บาท ซื้อปลาจะเหลือ 660 บาท ปลาราคา 440 บาทนะคะ ถ้าซื้อปลานำ 1,000 ลบ 440 ก็จะเท่ากับ 560 นะคะ แต่ในตัวเลือกบอกว่าเท่ากับ 660 ดังนั้นข้อ 3 ผิด ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ แดงมีเงิน 1,000 บาท ซื้อกุ้งจะเหลือ 420 บาท กุ้งราคา 580 บาทนะคะ นำ 1,000 ลบ 580 ได้เท่ากับ 420 นะคะ ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์ให้มา ดังนั้นข้อ 4 ถูกต้องนะคะ คำตอบในข้อนี้คือข้อ 4 ค่ะ